สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้นะคะบิวมีเราจะมาพูดถึงภาษีเงินได้นิติบุคคลคืออะไรนะคะ ตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่านิติบุคคลคืออะไรนะคะ นิติบุคคลนั้นก็คือบริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทมหาชน จำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ ซึ่งผู้ถือหุ้นนั้นจะมีสองคนขึ้นไปค่ะ ถึงจะเรียกว่านิติบุคคลค่ะ ตอนนี้เรามารู้จักคำว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลกันค่ะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลคือ เป็นการคำนวณภาษีตามรอบบัญชีของบริษัทนะคะ หรือทุกๆ สิบสอง เดือนตามรอบปฏิทินที่เราจะต้องจัดทำงบการเงินและจัดทำภาษีเงินได้นิติบุคคลกันค่ะคำว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลตรงนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของการคำนวณเบื้องต้นนะคะ คือเอารายได้ทางภาษีค่ะ หักลบกับค่าใช้จ่ายทางภาษีนะคะ จึงจะเกิดเป็นกำไรสุทธิค่ะกำไรสุทธิทางภาษีนะคะ ก็จะนำมาคำนวณอัตราภาษีอีกขั้นหนึ่งค่ะ ส่วนอัตราภาษีนั้นคืออะไร เดี๋ยวเรามารับชมในคลิปต่อไปกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ